ที่ห้องประชุมสำนักงานตลาดการค้าชายแดนไทยกัมพูชาตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายระพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชา นายชลธีนุ่มหนูผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6ผู้ประกอบการโรงคัดบรรจุลำไยภาคตะวันออกเกษตรกรชาวสวนลำไยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะมาร่วมประชุมหารือแล้วก็มอบนโยบายเตรียมความพร้อมสู่ฤดูกาลส่งออกลำไยฤดูกาลปี 2565 และ 2566 อธิบดีกรมวิชาการเกษตรระบุว่าฤดูการส่งออกลำไยภาคตะวันออกเตรียมออกสู่ตลาดอย่างเต็มที่ในช่วงของกลางเดือนสิงหาคมนี้ค่ะโดยปีนี้ก็จะมีปริมาณผลผลิต 220,000 ตันจึงต้องเตรียมความพร้อมร่วมกับทางจังหวัดโดยจะใช้ประสบการณ์จากการส่งออกทุเรียนในช่วงของสถานการณ์โควิดปีที่ผ่านมามาเป็นแนวทางทั้งในเรื่องของ GAP ของเกษตรกรแล้วก็ GMP Plus ในส่วนของโรงคัดบรรจุลำไย ให้สามารถส่งออกไปยังประเทศจีนได้อย่างเรียบร้อย ขณะที่ปัญหาของการส่งออกที่สำคัญของลำไยนะคะก็คือเพี้ยแป้งกรมวิชาการเกษตรเตรียมที่จะจัดอบรมสร้างความรู้ปัจจุบันประเทศจีนได้มีการวางมาตรฐานด้านสุขอนามัยแมลงศัตรูพืชคุณภาพมาตรฐานผลไม้ซึ่งเป็นสิ่งที่จีนเข้มงวดมากจึงต้องวางมาตรการเชิงรุกในระดับจังหวัด เหมือนอย่างที่ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีทำมาแล้วกับทุเรียนนั่นเองนะคะ ส่วนประเด็นที่หากพบว่ามีการส่งออกลำไยปีนี้ตรวจพบว่าลงมีข้อกำหนดที่ต้องห้ามหลุดลอดไปยังประเทศจีนก็จะต้องดำเนินการอย่างเข้มงวดรวมทั้งการสั่งแบนห้ามการส่งออกด้วย ในขณะที่ราคาปุ๋ยที่สูงในปัจจุบันก็พบว่ามีการร้องเรียนในเรื่องของปุ๋ยปลอมเข้ามาด้วยเพราะว่าไม่ได้มาตรฐานในส่วนนี้ได้มีการสั่งการนะคะให้สารวัตรเกษตรไปกวดขันเอาจริงเอาจังกับผู้ทำผิดทั้งปุ๋ยและก็ยาซึ่งหากเกษตรกรพบเบาะแสหรือว่าคาดว่าปุ๋ยที่ซื้อมาเป็นปุ๋ยปลอมหรือผู้ขายไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรก็ให้รีบแจ้งโดยทันทีค่ะ
ที่ผมเองได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์นะครับให้มาพบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับเราก็อยากที่จะนำมาตรการเขาเรียกว่ามาตรการ GMP และ GAP+ นะครับในการป้องกันโควิดรวมไปถึงในเรื่องของการจัดการสวนที่ดีเพราะว่าประเทศจีนตอนนี้ต้องยอมรับนะครับมาตรฐานเรื่องของสุขอนามัยทั้งในเรื่องของแมลงศัตรูพืชในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานผลไม้ต่างๆเป็นสิ่งที่เขาเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเรามีมาตรการเชิงรุกในระดับจังหวัดเหมือนกับที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีทำในเรื่องของทุเรียนมาแล้วผมเชื่อว่าในปีนี้การส่งออกลำไยน่าจะส่งออกได้อย่างเรียบร้อยเช่นเดียว
ทางด้านของคุณสุรีทองแย้มนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านบอกครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจันทบุรีและก็ภาคตะวันออกก็พยายามแก้ไขปัญหาผลไม้ทุกชนิดบูรณาการร่วมกันครับในการแก้ไขปัญหาทุกด้านโดยทีมสวพ.6 ก็มีการออกตรวจตามมาตรการต่างๆที่จังหวัดออกประกาศออกคำสั่งทำให้การส่งออกทุเรียนในปีที่ผ่านมาได้รับความเชื่อมั่นและก็ลดปัญหาส่งออกไปได้จนหมดฤดูกาล หลายคนอาจจะมองครับว่าเป็นขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นเป็นภาระแต่ก็อยากให้เข้าใจว่าเป็นสิ่งสำคัญเพื่อการแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดโดยก่อนหน้านี้ครับเจอปัญหาเพลี้ยแป้งปีนี้จึงต้องวางมาตรการให้เข้มข้นควบคู่กับการป้องกันโควิดรวมไปถึงการซื้อขายที่ไม่เป็นธรรมซึ่งก็มีข้อตกลงร่วมกันในเบื้องต้นนะครับก็ให้แยกซื้อระหว่างเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 3 กับเบอร์ 4 และก็ลูกร่วงก็ไม่เหมารวมนะครับเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพการซื้อต้องจบที่สวนส่วนปัญหาของการทิ้งสัญญาก็จะยังคงขอความร่วมมือให้ยึดแบบร่างกลางให้เป็นกลางนะครับแล้วก็จะนำสายเก็บนำเข้าสู่การขึ้นทะเบียนแจ้งลงต้นสังกัดเพื่อเอาผิดกฎหมายหากผิดสัญญาไม่เก็บตามสัญญาซื้อขายโดยเรื่องนี้ครับจะเป็นประเด็นในการขับเคลื่อนของจังหวัดอย่างเร่งด่วนครับ
เป็นปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการ ซื้อขายกันระหว่าง ล้งแล้วก็ชาวสวน ระหว่างสายเก็บกับชาวสวน ซึ่งตรงนี้จะเป็นปัญหาใหญ่ ตกลงกันว่า อันแรกเลยที่เราต้องทำโดยเร่งด่วนก็คือเราจะต้องหาแนวทางว่าจะทำอย่างไรที่เราจะต้องขึ้นทะเบียนสายเก็บให้ได้นะฮะตรงนี้เราจะทำอย่างไรที่จะควบคุมเพื่อให้เขาเนี่ยนะฮะ ประกอบอาชีพ ด้วยความเขาเรียกอะไรด้วยความซื่อสัตย์นะถ้าเขาไม่ปฏิบัติมันจะผิดกฎหมายข้อไหนอย่างไร ตรงนี้เราก็จะ ไปวางมาตรการตัวนี้นะครับ
ทางด้านของดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาครับชี้แจงถึงประเด็นแรงงานที่ใช้ในภาคการเกษตรโดยเฉพาะเก็บเกี่ยวลำไยและก็ทำงานในล้งว่าในฤดูการผลิตปีที่แล้วเนี่ยไทยเจอกับวิกฤตโรคระบาดอย่างหนักครับมีการปิดประเทศก็ทำให้ภาคการเกษตรของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยขาดแคลนแรงงานนะครับจึงเป็นสาเหตุที่ให้สายเก็บก็ต่างแย่งที่จะแย่งแรงงานที่มีอยู่ไม่สามารถควบคุมคุณภาพที่เก็บเกี่ยวได้บางสายเกิดความไม่พอใจล้งครับก็เกิดการย้ายล้งส่งลำไยปีนี้เนี่ยนะครับจะเป็นไปตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแจ้งก็คือจะต้องขึ้นทะเบียนสายเก็บว่าอยู่ล้งไหนหากสายเก็บจะย้ายล้งจะต้องแจ้งต่อสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อลดปัญหาการเก็บเกี่ยวที่ไม่ได้คุณภาพมาตรฐานหากสายเก็บไม่ได้สังกัดล้งใดก็จะไม่มีสิทธิ์เข้าไปเก็บเกี่ยวลำไยโดยเด็ดขาดมั่นใจว่าปีนี้เนี่ยปัญหาด้านแรงงานไม่มีอย่างแน่นอนครับเพราะว่าได้แก้ปัญหาด้วยการขอนำเข้าแรงงานตามมาตรา 64 ก่อนหน้านี้แล้วโดยตัวเลขการค้าและการส่งออกลำไยครับแม้ว่าปีนี้จะเป็นปีที่มีปริมาณผลผลิตน้อยกว่าปีที่ผ่านมา จากปัจจัยการโค่นล้มลำไยนำไปสู่การปลูกทุเรียน แต่ลำไยก็สามารถสร้างรายได้ให้กับจันทบุรีและประเทศเป็นหลักเกือบหมื่นล้านบาทฉุด GDP ของคนจันทบุรีพุ่งเป็นอันดับที่ 13-14 ของประเทศ ถือว่าเป็นจังหวัดเล็กที่มีคุณค่าเป็นอย่างมากนะครับ
แต่ปีนี้เนี่ยมาตรา 64 ในการใช้แรงงานเนี่ย มันสะดวกสบายตั้งแต่ต้นฤดูแล้ว อย่างที่เราคิดโมเดลให้อย่างสมาคมคิดโมเดลให้ก็คือ ในเรื่องของสิ่งที่ เราได้ในเรื่องของตั้งแต่เดือนธันวา 64 มาต้นมกรา65 พอลำไยฤดูลำไยเสร็จปุ๊บเราก็ลงไปเก็บเงาะทุเรียน มังคุดหลังจากนั้นก็ขึ้นกลับมาก็มาทำลำไยต่อในเดือนสิงหาประมาณสักวันที่ 20 สิงหาอันนี้ก็คือประเด็นสำคัญเพราะฉะนั้นประเด็นเนี้ยประเด็นที่เราต้องแก้ไขไม่ยาก
ขณะที่นายชลธีนุ่มหนูนะคะผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 มีการให้ข้อมูลว่าปีการผลิตแล้วก็ส่งออกลำไยฤดูกาลนี้ ยังคงต้องเน้นมาตรการซีโร่โควิด การป้องกันเพลี้ยแป้ง สารตกค้างปนเปื้อนแล้วก็คุณภาพที่ได้มาตรฐาน จึงต้องมีการประชุมพูดคุยเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ โดยจะเข้มงวดโรงคัดบรรจุ ควบคุมการใช้ใบรับรอง GAP ลดปัญหาในเรื่องของการสวมสิทธิ์ การใช้ใบรับรองขณะที่ปัจจุบันสวพ.6 ได้รับจัดสรรงบประมาณให้จัดสร้างห้องปฏิบัติการตรวจหาเชื้อโควิดในสินค้าทางการเกษตร ซึ่งเป็นแห่งเดียวด้วยของภาคตะวันออกนะคะ หากเกษตรกรหรือว่าผู้ประกอบการรายใดประสงค์นำผลผลิตเข้าตรวจสอบเพื่อความมั่นใจ ก็สามารถนำสินค้าเข้าสุ่มตรวจสอบได้ที่สวพ.6 ค่ะ
ฤดูกาลของลำไยภาคตะวันออกเนี่ยจะเริ่มประมาณสักช่วง กลางเดือนสิงหานะครับแต่เราก็ได้มีการประชุมเตรียมการรับมือไว้ตั้งแต่เดือนมิถุนาที่ผ่านมาสป.6 เรามาเข้มงวดเรื่องมาตรการ GMP Plus ที่โรงคัดบรรจุ แล้วก็ในส่วนของเพี้ยแป้ง กับสารตกค้างเนี่ยมันอยู่ในความรับผิดชอบของกรมวิชาการเกษตรอยู่แล้วในส่วนของตัวเกษตรกรซึ่งเป็นต้นทางเองเนี่ยสป.6 กรมวิชาการเกษตรก็จะเข้าไปให้ความรู้ในเรื่องของวิธีการป้องกันกำจัดเพี้ยแป้ง การผลิตลำไยที่มีคุณภาพ